เรียบร้อยครับผมหน้าตาชัดๆเลยครับ หน้าตาชัดๆครับ นี่ อยู่ผม kpyyoutube วันนี้เราจะต้มหัวปลานะครับผมเป็นต้มยำครับผม โอเคมีเครื่องอะไรบ้างไปดูเลย นี่ครับ ตะไคร้มีข่าใบมะกรูดหอมแดงครับผมทุบครับผม แล้วก็ต้นหอมผักชีเนาะแล้วก็จะมีอันนี้อีกอย่างนึงครับผมที่ลืมที่ขาดไม่ได้เนาะสูตรนี้ ส้มปล่อยครับผม มันคือส้มปล่อยครับนี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวยอดมันมาครับที่สวนเนาะส้มปล่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวไปทำกันเลย อย่างก็คือนี่มะเขือส้มครับมะเขือเทศ โอเค ลุย ครับผมน้ำเดือดแล้วเนาะ ผมจะใส่ตะไคร้ไปใส่ข่าลงไปก่อนนะผม เป็นต้มยำ ที่จะใส่ส้มปล่อยด้วยนะครับผม ตะไคร้ นี่ครับ ต้มยำหัวนะครับผมส่วนตัวเขาไปกินแล้วหัวปลาแซลมอนนะครับผม พวกหนังแล้วก็หัวครับผม แล้วก็พวกคีบหาง ใส่ใบมะกรูดไปหน่อยหนึ่งก็ได้ บี <coughs> น้ำไม่เดือดเต็มที่เดี๋ยวเราเอาแซลมอนมาลงครับผม โอเค เกือบจะได้ที่แล้วนะครับ เดือดแล้วครับ ปุ๊ดปุ๊ด เร่งไฟไปเลย เราจะเอาเนื้อปลา นี่ครับลงเลยครับ ประมาณนี้ เทลงไปเลย เต็มหม้อเลย จังหวะนี้เราไม่ต้องคนก่อนนะครับ บอกไว้เลยนะครับผมจังหวะนี้เราไม่ต้องคนนะครับ ปล่อยให้น้ำเดือดไปเลยครับ นี่ครับหลังจากเราตั้งไว้สักครู่แล้วนะครับเราก็ช้อนฟองออกก่อนเนาะ ประมาณนี้ อย่าคนมากครับเดี๋ยวมันเละครับผมโอเค เราจะเติมมะเขือเทศเนาะ เขือส้มครับผม ใส่ลงไป นี่ครับ แก่นน้อยแก่นนิดแก่นนิดปิดป๊อตครับใส่ไปนี่ โอ้เกือบเอามือลงไปตัวแล้ว ส้มปล่อยครับเอาใส่ลงไปเป็นมัดเลยครับนี่เดี๋ยวเขาก็ ตักขึ้นมาครับนี่ นะครับ นี่กันเลยครับเด็ดๆกันไปเลย ปรุงรสด้วยชูรสนะครับผม นิดนึงเนาะชูรสแล้วก็ผงรสดีนะครับผม แล้วก็เราชิมดู ถ้ารสชาติยังไม่ได้เปรี้ยวเดี๋ยวเราจะบีบมะนาวใส่ซีกนึงนะครับผม เอาไปล้างกับน้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือครับผม แช่ไว้ประมาณ3 นาทีเนาะแล้วเราก็ล้างน้ำสะอาด แล้วก็ชิมครับ รสชาติไม่รู้เป็นไงบ้าง ได้ครับได้ ส้มปล่อยนะครับนี่ เราขยี้เอายอดมันก่อนครับเดี๋ยวเราก็เอาก้านมันออกเนาะ ออกเปรี้ยวๆหน่อยครับผมส้มปล่อยครับผม เมียงครับ นี่ ตักออกเลย ได้แรงครับ ท้ายสุดนี้ครับผมนี่ไงผักชีไปเรื่อยแล้วก็ต้นหอมผักชีครับใส่ลงไป ครับผมนี่ ใส่ไปเลยนะครับ นะครับหน้าตา มานี้แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ครับนี่ ใส่ลงไปเลยครับขยี้ไปเลย นี่ครับ โจ๊ะโจ๊ะไปเลยครับเต็มแหนบ ใส่ไปเลย นี่ครับผม เรียบร้อย เป็นอันเรียบร้อยครับผมหน้าตาชัดๆเลยครับ
ครับผมเราไปเตรียมตัวรับประทานกันเลยนะครับ
หน้าตาชัดๆครับ นี่ โอเค เราไปชิมกันเลยครับผม กินกับน้าผมวันนี้
ไม่ได้แล้วนะ เราจะต้อง
มันก็ต้องมากินก่ะเอาปั๊มละ
มือช่วยใส่
เมนูของเราวันนี้มีหลายอย่างครับมีต้มแซลมอน
มีชอบตาชอบตาหน่อยนะ เอาใส่ได้ลูก
ผัดกะเพราหมูครับผม
อืม
นี่ครับ
พอแล้ว
น่าจิ้มมั้ย ได้การเนาะ
ตายฮะ
จางเกลือหน่อยลองจิ้มเหรอ
เอาอะไรใส่น้ำปลาแล้ว
อ๋อโอเค
มีตำมาเลย อืม
ครับผมลุยเลยครับลุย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 วันนี้ไม่มีฆ่าเชื้อครับ
เอาปลากว้างเลย
โอเคครับ
อร่อย
อืม กันอร่อยนะ
รสบ่ กรอบมันบ่
หม้อ
อร่อย
โอเคครับ นี่
ใช่
วันนี้ได้กินผัดกะเพราสมใจปรารถนาแล้ว
ลุยกันเลยครับ โจ๊ะโจ๊ะครับผม
อร่อย
โจ๊ะจึงโป๊ะครับ
ย่อย ย่อยใช่ไหมนะ
งับงับ
ให้หัวปลาแซลมอนก่อนเนาะ
นี่นะ
เนี่ย
นะครับ
เออคนปึงและ
ตึงให้นั่นเลยนี่นะสุดใหญ่ใช้กับพริก
อยากกินตีนได้ของเรา
เราไม่ต้องใส่ข้าวเยอะใช่ไหม
แบบผัดหัวปลายังได้เบิร์ดอ่ะ
มัน
เจ้าหัวน้องนั่น
เขาเนี่ยมาค่ะ แป้งนะอย่าพาขายขอร้องนะไปเอาไม่ตีมาตรงเนี้ยที่โกงอ่ะ นี่อร่อยมากมาก มือหน้าโกนเนี่ยเนาะเนี่ยนะพอไหมเห็นไหม
ปลา โอเคเดี๋ยวคุณเลย
บนปุ๋ยเนี่ยอร่อยไหม
ไม่คาวเลย
ไม่คาวปลาแซลมอนจะไม่คาวก็กินดิบอะ
จริงๆมันมีมันในท้องเนาะ
แต่ว่าปลาแซลมอนอย่างนึงนะถ้าเกิดวันนี้กินใช่ไหมพรุ่งนี้ต้องรีบเอาขยะไปทิ้งไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไร
เราได้กินแต่หัวมันด้วยสนะ
เนื้อมันไม่ค่อยอร่อยเท่าหัวนะ
แค่หนึ่ง
เนื้อมันอ่ะเขาเอาไปสไลด์กินสดๆนะ
หัวอร่อย
500
เขาก็ไปกินกับอะไรกินกับเนี้ย
ปลานี่แดงเงา
หัวไชเท้าขูดใช่ไหมแล้วก็แครอทฝอยแล้วก็เอาไปแช่น้ำแข็งให้มันน็อกอะนะแล้วขึ้นมา
มีแต่ขวดของผมดังครับแต่ว่าไม่ได้กินกัน
แล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะหรือไม่ก็วาซาบิอะนะ
มัน
มันปลามัน
สดๆอ่ะ
มันจะออกสีส้มนะ
ใช่มันมาก
มันไม่ออกสีส้ม อืม เดือนอร่อย
เนี่ยกะว่าหน้าคอแกงกี้อะกะแล้วใจขี้มินเป็นหัวจุอย่าฟ้องว่าไข่ปลาแซลมอนอ่ะ โอบดังตุบเหลืองเต็มปาก
ขมิ้น
ฝนขี้มินเป็นเล่มไม่หวะแล้วก็ใส่ในแกงว่ะตามมาเรียก
เล่นนึกว่าเป็นไข่
ป้าป้าป้าเคยหันไข่ปลาแซลมอนก่อนไหนนะพอเล่ากูร้องพอเล่าอีกว่ะ ตุบ นี่ว่าโดนกันอย่าฟ้องอ่ะอย่าฟ้องดาไม่นานเงาอย่าแอบกินไปสองตู้บาทเหลืองเต็มปากของเขาไม่งองเงา รู้จักปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนนี่นะหากินได้ยากคือมาจะกินหัวมันเนี่ย เป็นเนื้อเป็นอะไรเขาเอาไปขายหมด
เนื้อมันแพงนะชิ้นแค่เนี้ย200
อืม
กว่า
เดี๋ยวเขามาขายในตลาดนะ
เขาไปกินดิบไงแต่เขาเอาหัวมันอ่ะ
กินดิบนะ
อืม
แต่ช่วงเนี้ยโควิดเขาก็ไม่กินปลาแซลมอนดิบแล้วนะ
คนรวยของมูจักความล้ำอย่าง
หัว หัวก็เหมือนหัวปลาหมึกใช่ไหม
หัวมันล้ำตึงอะเนาะ
คล้ายกันไหม
โอ้ย
อืม
หัวมันใหญ่มีหัวใหญ่หัวเล็ก
ไม่หัวปลาหมึกก็ลอยหัวปลาก็ลอยอ่ะหัวปลา
ความมันอ่ะ
หัวมันอร่อย
จักจะดึกแล้ว
อืม
ส่วนหนังมันอะทั้งตัวมันเอาไปทำได้หมดหนังมันเขาเอาไปทำหนังกรอบ
อืม
แล้วไปคลุกกับปาปริก้า ขายถุงนึง20-30เลยนะ หนังปลาแซลมอน
คุณนายเขามาหู้เรื่องอ่ะ
น้ำใบดีแค่นั้นนะอืม
อืม
ใช่ หัวมันก็ทำต้มยำเนื้อมันก็เอาไปขายแบ่งชิ้นหนังมันก็เอาไปทำหนังทอดกรอบปลา
มันมาใส่เพชรลองใส่เพชรหน่อย
เราต้องจิ้มกับพริกมีเหรอ
แซลมอน
อืม
ไม่ได้แม่มาเหรอ
คิวงัดแล้ว
เราชอบกินข้าวไม่ชอบกินเส้น นายชอบเอาเส้นให้กินอ่ะ อืมอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย ไม่กินข้าวกินข้าวเขากับลูกจนนั่ง
วันนี้จะกินผัดกะเพราให้ได้ได้กินแล้ว สมใจอยากแล้ว
แล้วของหน้าวันนี้
อร่อย
โอเคก่อน
โอเคแล้ว
ถามวันนี้บอกแล้วก็อ๋อ
มีนิดหน่อย
นี่หน่อย
ตัวอย่าลืมชงโอเลี้ยงมาให้น้าด้วยนะขวด
เออว่า
อืม
มันทรงอร่อยว่ะ
ใช่อร่อยโอเลี้ยงเราไม่มีนมแล้วเราเป็นโอเลี้ยงแทน
เมื่อคืน เมื่อคืนคุณนายชงอ่ะ
นะ
เมื่อคืนหนูชงแต่หนูไม่กล้าให้น้ากินหนักมากนะหนูไม่รู้น้าหนักไม่หนัก
ไม่รู้นะกินไปหาปลาหาปลานะก็จุบจุบจุบไปใส่ขวดวันนี้กินเธอกินอะไรเนี่ยแก้ยาแก้ไข้ไม่ใช่
น้าต้องมีน้ำแข็งนะจะอร่อย
ตึงตึง กาแฟ
พรุ่งนี้จะเป็น
กาแฟ คนหลานซื้อเอามาให้ส่งให้
โอเลี้ยงแม่โอเลี้ยง
ไม่ใส่ไม่เสืออะไรจุบจุบไปฝั่งอิ่มนะลูกเบิดแบบนี้อย่างกินนะเทไปเลย เบาๆวุบสว่างเนี่ยเรากินค่อยๆกินใช่ไหม
เออ
แล้วอิ่ม
สมุบสวะ แล้วกินใช่ไหมสมุบสวะ
กัดน้ำ
เออ
อืมก็แห้งนะ
ค่อยๆกิน
มันสลดสีก้อน
นี่น้ำไหลใช่ไหม
ไหลนิดหน่อย
ไหล
อืม เนี่ยไข่ดาวไข่ปลาด้วย มาไข่ที่ไหนเราก็จับมันมากินแค่ไข่มัน
อยู่กับน้านี่ไม่ต้องกลัวอดเลยนะ
ไม่กลัวโอน
น้าหากินเก่งมากเลยผักเผือกอะไรมาเป็นตะกร้าตะกร้า
โอเควันนี้นะ
มันชอบมีของกินอ่ะ
น่า
น้าไม่ค่อยได้ฟิลเท่าไหร่ครับ
ถึงบอกว่าเส้นวาสนาน้าขึ้นดีมากเลย
นะ
เป็นคนที่แบบมีชีวิตที่แบบหรูมากเลย
เรียบง่ายใช่ไหม
โซหาต้องมันป้า
นี่ถือว่าชีวิตหรูรวยแล้วเนี่ย
นะ
ไม่ต้องมีหนี้ไม่มีอะไรมีกินมีเงินกินมีใช้
มันมีเงินคอมันนะ
อืม
ไม่ต้องอดไม่ต้องขวนขวายหา สบายมาก
แน่นอนเนี่ย
ต้องมันขอไปแปลงอ่ะมัน
นี่ค่ะเนี่ยอันเดียวเนี่ย
ต้องปลาแซลมอนแดดเดียว
มันเป็นเงินคอมนะ
ใช่ปลาแซลมอนแดดเดียวก็อร่อย
อืม
อืม
ก็สเต็กปลาแซลมอนก็อร่อย
คนไหนได้กินปลาแซลมอนเขาพูดกันว่า น่ะหายากนะปลาแซลมอน
ภูเก็ตเยอะมากปลาแซลมอน
เรื่องบ้านเราไม่ค่อยมีอ่ะ
หน้าเมาไข่มันก็เอาเนี่ย
จุ
ไข่ดาวอ่ะ
อ๋อไข่ปลาไข่ปลา
เอาไข่ปลาก็โอเคโอเคโอเค
อืม
จุว่า <laughs> ไข่ไก่ปลา
เอา
เอาวะเอาว่าไข่ปลาแซลมอนได้กิน
<laughs> หน้าจุ
ไข่ไก่ปลามาห้าลูกโน่
ข้าวมัน
นะ
ก็ถามมาจริงเหรอ
แล้วของพ่อไม่เห็นมีเลยตัวเที่ยวก่อนยังออกเต็มไปหมด
ลูกแค่นี้
มันเป็นลูกหมดแล้ว ฉันก็มากินอยู่แต่ว่า ก่อน
ไม่เพราะหาไม่เจอ
พ่อหาไม่ค่อยเจอ
ไม่นอกไข่ยากๆ
มันไข่ ในต้นไผ่ไข่ในป่าอะไรไปแล้วหา
แต่ก่อนมันไปไข่ในเนี่ยที่รถของตาหนึ่งที่เอามาฝากไว้มันเที่ยวไปไข่แถวนั้นพ่อก็เอามาให้
อืม ในที่ไม่มีใครเห็นมันจะขโมยไข่มันน่ะ
อืม
มันไม่ชอบไข่ให้คนเห็นน่ะ
อ๋อแล้วถ้าไข่มันเราไม่กินก็ออกเป็นลูกมันเหรอ
ลูกยังเยอะมันไม่วุ้งวุ้งออกมา10 กว่าลูก
ก็ปล่อยให้มันเกิดลูก
ไม่มันเยอะเกินไป
เจ็บครับมันเนี่ย แซ่บๆครับ
ไก่พ่อดื้อตายพ่อเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดดื้อหมด
มันต่างส้มอ่ะ
อืม
ได้เนาะ
ให้มันปลาหน่อยกับ
ทำเหรอ
อืม
ได้ปะ
ทำเหรอ งั้นจ้ะ
มันต้องแก้มมันน่ะต้องแก้มอย่างเดียว
เลี้ยงสัตว์ทุกชนิดดื้อหมดไอ้เม่นเมื่อวานเอาเศษไก่ไปให้กินโอ้โหน้ำมันดีใจมันกอดหนูอะ
มัน
กอดยืนขึ้นมาแล้วกอดเลยเนี่ย
หนังมันต้องไปทอดเก็บกับหนังกินหน่อย
นี่มาขามป่ะ
เนี่ยนะมันงาขาว บางเยียวไอ้
เวลา ไอ้หมูป่าพี่จอยหลุดมานะเรียกไอ้เม่นเลยไอ้เม่นมันเก่ง
อืม ไม่มาดูแลแถวนั้นแหละ
มันเป็นเจ้าถิ่น
เดี๋ยวครับ
มันไปช่วยน้าต้อนได้นะ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผม
หมูป่าเนี่ย
เหมือนกันนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ก็โอเคเนาะ
เจ้า
เจ้า
ดีครับ